แหล่งท่องเที่ยวเชิงสุขภาพภูกาษารีทรีตรีสอร์ทนะคะ ก็ได้รับเกียรติจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดตากท่านชูชีพพงษ์ชัยมาเป็นประธานเปิดภูกาษารีทรีตรีสอร์ทซึ่งเรียกว่าเป็นหนึ่งใน grand moment นะคะ ที่จะให้นักท่องเที่ยวมาท่องเที่ยวที่จังหวัดตากได้มา retreat ในเรื่องของสุขภาพนะคะ แล้วก็เป็นศูนย์ Health and Wellness ที่จะให้นักท่องเที่ยวได้ผ่อนคลาย ที่นี่มีห้องเกลือหิมาลายันนะคะ แล้วก็มีบริการนวดเชิงสุขภาพนะคะ ท่านไหนที่นวดเสร็จแล้วอยากจะไปออนเซ็นน้ำแร่ที่ภูกาษาอโรคยาศาสตร์โป่งคำรามเนี่ยค่ะ ก็ถือว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวออนเซ็นน้ำแร่แห่งใหม่ที่ตำบลแม่กาสาอำเภอแม่สอดจังหวัดตากนะคะ ก็ขอเชิญชวนนักท่องเที่ยวที่ผ่านมาที่จังหวัดตากมาท่องเที่ยวเชิงสุขภาพ แล้วก็ที่นี่ยังมีที่พักเป็นสไตล์รถบ้าน แล้วก็เต็นท์โดมนะคะ แล้วมีร้านกาแฟ มีที่ผ่อนคลายจิตใจหรืออยากจะนั่งสมาธิได้นะคะ ที่เทวสถานดอยสานะคะ ก็ถือว่า grand moment ครบจบทุกอย่างนะคะ ในพื้นที่เดียวกันนี้ ขอเชิญชวนนักท่องเที่ยวท่องเที่ยวอย่างมีความสุข แล้วก็ท่องเที่ยวเชิงสุขภาพที่จังหวัดตากค่ะ
สามสองหนึ่งศูนย์ อ่าครับ อ่าเยี่ยมเลยเยี่ยมยอดเลยครับ
เป็นอีกวันหนึ่งที่ผมรู้สึกเป็นเกียรติและยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ได้มาร่วมนะครับในการเปิดศูนย์ Health and Wellness ห้องเกลือหิมาลายันนะครับณภูกษาวัลเล่ในวันนี้นะครับเพราะฉะนั้นการท่องเที่ยวด้านสุขภาพนับว่ามีความสำคัญ จังหวัดตากทุกคนจะนึกถึงธรรมชาติที่มีน้ำตกต่างๆนะครับแล้วก็หลังจากธรรมชาติแล้วทุกคนก็นึกถึงวิถีของศิลปะวัฒนธรรมประเพณีพหุวัฒนธรรมที่เรามีหลากหลายชาติพันธุ์แต่การท่องเที่ยวเชิงสุขภาพนับว่าเป็นสิ่งสำคัญยิ่งนะครับที่ทำให้คนมาเยี่ยมเยียนเราแล้วก็ได้ฟังความสำคัญผสานทางด้านจิตใจก็จะเชื่อมโยงกับธรรมชาตินะครับแล้วก็ทางด้านสุขภาพเข้าด้วยกันทั้งกายและใจเนี่ยนับว่าเป็นสิ่งสำคัญนะครับได้มาสักการะบูชานะครับพระพิฆเนศที่เป็นที่ศรัทธาของหลายๆท่านเนี่ยก็คิดว่าตรงนี้มันสามารถเชื่อมโยงการท่องเที่ยวเชิงยุทธศาสตร์ได้อย่างครบถ้วนอย่างที่ท่านผอ.ปตท.นะครับพี่หน่องพยายามทำมาแล้วก็ร่วมกับจังหวัดเพราะนั้นคิดว่าตรงนี้น่าจะเป็นจุดสำคัญที่เราสามารถเชิญชวนนักท่องเที่ยวให้มาเยี่ยมเยือนที่แม่สอดจังหวัดตากนะครับแล้วก็เรายังเป็นพื้นที่ที่รองรับเขตเศรษฐกิจพิเศษนะครับเราก็หวังว่าตรงนี้จะมุ่งไปสู่แล้วอีกหน่อยเนี่ยคนที่มาจากหลากหลายชาติที่มาลงทุนนะครับเราก็พยายามจะเดินหน้าผลักดันเขตมันก็จะรองรับทั้งหมดเลยก็คิดว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะครับก็จะก้าวหน้านะครับพัฒนาเจริญเติบโตเหมือนต้นไม้นี้เมื่อกี้ได้ฟังพี่นัทพี่สาวพูดยิ่งชื่นชมมากเลยครับที่เราสามารถเชิญชวนพี่น้องนะครับท่านผู้บริหารท้องถิ่นท่านนายกท่านกำนันได้เห็นเลยว่าจากแปลงข้าวโพดนะครับเราสามารถปลูกต้นไม้ได้อย่างร่มรื่นเนี่ยก็รู้สึกมหัศจรรย์มากนะครับขอแสดงความ ชื่นชมมากนะครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันสาวิตรีพินิจพงกุลนะคะ เป็นหนึ่งในผู้บริหารที่จะพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวตำบลแม่กาสาอำเภอแม่สอดจังหวัดตาก ซึ่งในตอนนี้เนี่ยก็อยากจะมาแนะนำสำหรับนักท่องเที่ยวและประชาชนทั่วไปที่ต้องการมาเที่ยวในตำบลแม่กาสา หรือว่ามาที่แม่สอดก็ตามนะคะ ตอนนี้ที่ตำบลแม่กาสาเราจะมีศูนย์ Health and Wellness พร้อมทั้งสถานที่สักการะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เริ่มตั้งแต่เทวสถานดอยสานะคะ ซึ่งผู้ที่สนใจเข้ามาเนี่ยทั้งสายมูและไม่มูสามารถไปสักการะพระพิฆเนศหินอายุพันปีได้ที่เทวสถานดอยสา จากนั้นในที่ติดๆกันเนี่ยค่ะ เราก็จะมีเป็นภูกาสาวาเล่ซึ่งจะประกอบไปด้วยที่พักสไตล์รถบ้านเต็นท์โดม แล้วก็มีทั้งห้องดีลักซ์ซึ่งเป็นที่พักบนอาคารสำหรับผู้ที่ต้องการความสะดวกสบายมากขึ้นสำหรับผู้ที่มาที่นี่นะคะ เรามีศูนย์ Health and Wellness เปิดใหม่เลยเป็นบริการห้องเกลือหิมาลายัน ซึ่งจะช่วยในการบำบัดอาการภูมิแพ้ แล้วก็ลดเชื้อโรคในทางเดินหายใจทำให้ผู้ที่มีอาการหายใจไม่ออกหรือนอนไม่หลับสามารถผ่อนคลาย และในสถานที่เดียวกันเรายังมีภูกาสาออนเซ็นซึ่งจะให้ท่านได้แช่ออนเซ็นในน้ำพุร้อน แล้วก็บริการนวดผ่อนคลาย ซึ่งจะครบวงจรในสถานที่เดียวนะคะ ที่ภูกาสาวาเล่ตรงนี้จะอยู่ใกล้ๆกับน้ำตกแม่กาสาอำเภอแม่สอดจังหวัดตาก แต่ถ้าท่านมีเวลาเพิ่มเติมอีกสักนิดนึง ก็ขอแนะนำให้ไปแช่น้ำแร่ที่น้ำพุร้อนโป่งคำราม ซึ่งเป็นสถานที่แช่ออนเซ็นเปิดใหม่ ชื่อว่าภูกาสาออนเซ็นโป่งคำราม คุณจะได้แช่น้ำแร่ร้อน เรียกว่าเป็นน้ำแร่ที่ขึ้นมาจากบ่อน้ำพุร้อนสดๆ ในความร้อนประมาณ ห้าสิบ องศา แต่ในขณะเดียวกันเราอาจจะต้องผสมแร่เย็นสักนิดนึงเพื่อให้มันสะดวกสบายในการแช่มากขึ้นภูกาสาออนเซ็นโป่งคำราม มีผลการทดสอบจากเซ็นทรัลแลบนะคะที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ว่าเป็นน้ำแร่ที่ไม่มีสารพิษใดๆ เป็นน้ำแร่ที่สะอาดบริสุทธิ์สามารถที่จะดื่มได้ ในขณะเดียวกันมีแร่ธาตุที่มีคุณประโยชน์ต่อร่างกายและผิวพรรณ สามารถที่จะลดอาการปวดข้อปวดตัว สามารถที่จะช่วยให้คุณรู้สึกว่ากล้ามเนื้อมันรีแลกซ์แล้วก็ยังช่วยให้คนที่มีอาการเครียด ซึ่งจะมาได้ผ่อนคลายในลักษณะของการแช่น้ำแร่ร้อนท่ามกลางธรรมชาติที่แท้จริงนะคะ ก็จะรู้สึกว่าคุณมาที่แม่กาสาคุณจะได้รับเรียกว่าเป็นการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพอย่างแท้จริงและครบวงจรค่ะ การบำบัดในถ้ำเกลือฮิมาลายันของศูนย์ Health and Wellness ที่ภูกาสาวาเล่นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นห้องนวดในห้องเกลือฮิมาลายัน ซึ่งเกลือฮิมาลายันเนี่ยมีคุณสมบัติเด่นในการช่วยเรื่องอาการภูมิแพ้ แล้วก็ฆ่าเชื้อโรคในระบบทางเดินหายใจ ให้เราสามารถหายใจสะดวกขึ้น รวมถึงเขาจะมีประจุลบ ซึ่งจะทำให้เราผ่อนคลาย แล้วก็คลายเครียดสำหรับผู้ที่มีปัญหา ไมเกรนปวดหัวท่านได้มาบำบัดในห้องนี้ท่านก็จะรู้สึกดีขึ้นนะคะนอกจากตรงนี้แล้วเราก็ยังมีถ้ำเกลืออยู่ด้านในนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยจะเป็นพิเศษสำหรับผู้ที่ต้องการบำบัดอย่างแท้จริงนะคะท่านสามารถที่จะมานั่งผ่อนคลายในห้องนี้เราจะใช้เวลาในห้องนี้ประมาณสามสิบนาทีท่านก็จะสามารถที่จะรู้สึกว่ามันหายใจได้สะดวกมากขึ้นแล้วก็อาการที่เวียนหัวปวดหัวก็จะรู้สึกดีขึ้นแต่ว่าในขณะเดียวกันเราก็จะทำใจให้สบายๆเวลาที่เราอยู่ในห้องนี้นะคะเพื่อที่เราจะเหมือนเราคลีนส่วนที่ที่มันเกิดความเครียดให้หมดไปค่ะ อันนี้เป็นก้อนเกลือฮิมาลายันนะคะเป็นก้อนเกลือธรรมชาติอันนี้จะเป็นก้อนซึ่งเรานำมาทำเป็นถ้ำต่อทีละก้อนทีละก้อนเป็นจิ๊กซอว์เลยส่วนก้อนตรงนี้จะเป็นโคมไฟเกลือมันจะเป็นรูปทรงธรรมชาติแบบนี้เลยแล้วเราก็จะมีหลอดไฟข้างในเพื่อให้เกลือในคายประจุลบออกมาผู้ที่นำก้อนเกลือไปก็จะไปไว้อย่างหัวเตียงเปิดตอนกลางคืนให้รู้สึกรีแลกซ์แล้วก็ได้รับประจุลบจากเกลือฮิมาลายันค่ะ
เชิญชวนทุกท่านนะครับมาแช่ออนเซ็นนะครับน้ำแร่ที่ภูกาษาออนเซ็นโป่งคำรามนะครับที่อำเภอแม่สอดของเราแห่งนี้ครับเพราะว่าจังหวัดตากของเราเที่ยวได้ทุกรูปแบบนะครับท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมประเพณีแล้วก็ท่องเที่ยวเชิงสุขภาพเช่นนี้นะครับสุขภาพสัมผัสกับวิถีชีวิตแบบธรรมชาตินะครับแล้วก็มีคุณประโยชน์บำรุงผิวพรรณนะครับผ่อนคลายต่างๆเลยนะครับตามที่คุณสาได้บอกไว้นะครับมาเที่ยวกันนะครับ
ภูกาสาวาเล่นี้จะอยู่ห่างจากอำเภอแม่สอดประมาณสิบเก้ากิโลนะคะการเดินทางโดยรถยนต์สะดวกเป็นทางลาดยางสะดวกสบายประมาณสักยี่สิบนาทีก็มาถึงนะคะแต่ถ้าหากว่าสนใจที่จะติดต่อสอบถามก็สามารถโทรมาสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า หก เก้า ศูนย์ ศูนย์ สาม ห้า แล้วก็อีกหมายเลขหนึ่งนะคะ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หก หก หนึ่ง สี่ สาม สาม ค่ะ